ค่ะแล้วน้ำมันอะไรจ๊ะ
95
ไปทางโน้นไหมหรือว่า95 95เท่าไหร่จ๊ะ
95เต็มถัง ไม่ได้เปิดฝาเลย โอ้ยได้อีก เอาเต็มเต็มพร้อม ก็ 25ไป เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกได้ อีก
70ก็ได้จ้ะ270
12 ลิตรครึ่ง เอาไปเกิน2 ลิตร ไปได้ไม่เสียง
แต่นะพี่
ไหนไหน
โอ้ย วันนี้พอดี เสี่ยงกับรถมาโดย ฝืนกระพริบมาตั้งแต่มาจากที่ทำงานแล้วนะ จากเดอะมอลล์บางแค นี่ก็ตอนนี้มาถึงแถวแถวแบริ่งแถวแถวบางนาแล้ว คือ <coughs> ฝืนกระพริบแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย triple เนี่ยไอ้ trip A trip B เนี่ยพอดีผมกดไว้ตั้งแต่ตอนเติมน้ำมันเต็มถัง เนี่ยตอนเนี้ยมัน ทุกครั้งที่ผมเติมน้ำมันเต็มถังผมจะกด trip A เป็น0เพื่อวัดเกย์น้ำมันหรือว่าเพื่อวัดระยะทางน้ำมัน ปกติผมจะไม่ฝืนถึงขนาดนี้นะ แต่พอดีวันนี้ไม่มีเงินในกระเป๋าเลย <laughs> คือตอนเนี้ย ตอนขับอยู่ไม่มีเงินในกระเป๋าสักบาทเลย ก็เลยวันนี้อะตอนนี้ต้องฝืนแล้วล่ะฝืนกระพริบมาเลยเพราะไม่มีตังค์ในกระเป๋าก็เลยฝืนมาดู ปกติกระพริบเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ340กว่าโลมันจะเริ่มกระพริบ แต่วันนี้ผมฝืนมาได้ที่ ฝืนแบบน้ำมันกระพริบมาเลยนะ ตอนยังไม่ถึงบ้าน386กิโลแล้วอ่ะ ปกติ ถ้า400เต็มถังเนี่ยถ้าไม่ฝืนไม่เสี่ยงฝืนมาอย่างผมเนี่ยมันจะอยู่มัน300 340 330กิโล แต่นี่เลยมาถ่ายให้ดูว่า ผมเสี่ยงแบบไม่มีตังค์ในกระเป๋าเลยวันเนี้ย เลิกงานมาไม่มีตังค์ในกระเป๋าสักบาทเลย ก็เลยลองเสี่ยงมันดับก็ดับ ก็เลย ถึงบ้านนี่ถึงบ้านแล้วเข้าซอยบ้านแล้ว ก็ได้อยู่ ถึงบ้านอยู่ ก็เลยถ่าย มาให้ดูว่ามันได้380กิโลนะเต็มถังเนี่ย ถ้าเราฝืนมันจริงๆหรือว่าเรามี อย่างผมจริงๆเนี่ยยังไม่มีตังค์ในกระเป๋าเลยจริงๆเนี่ย เนี่ย อันนี้ให้ดูไมล์เลยนะให้ดูเรือนไมล์เลยถ่ายให้ดูเรือนไมล์เลย ยังไม่มีเงินในกระเป๋าจริงๆอย่างผมเนี่ยผมก็ยอมรับไม่มีตังค์เลยนะตอนนี้ไม่มีตังค์เลยกะว่าเดี๋ยวก็เติมพรุ่งนี้มาถึงบ้านก่อน ก็307 387แล้วเนี่ยตอนนี้387กิโลแล้ว โอ้เสี่ยงขอบคุณมากถึงบ้านจนได้ ก็อย่าทำนะครับเพราะว่ามันก็บอกว่ามันมีผลกับเรื่องของถังน้ำมันความร้อนอะไรด้วย แต่ว่าโดยจำเป็นวันนี้จำเป็นต้องทำฝืนขนาดนี้เพราะว่าไม่มีเงินในกระเป๋าเลย ก็นี่คือแค่ถ่ายมาให้ดูเผื่อใครมีเหตุจำเป็นเหมือนผมอย่างหรือไม่มีตังค์เติมจริงๆเลยนะตอน ปัจจุบันเลยก็ให้รู้ว่า Z400 อ่ะ แต่ว่าผมขี่ eco มานะผมไม่ได้ลากรอบอะไรผม ขี่ตาม eco มาเลย ให้มันขึ้นโหมด eco มาไม่เกิน100อ่ะ ผมขี่มาไม่เกิน100เลย190 95อยู่ประมาณนี้ให้มันขึ้น eco ตลอดทางมา ก็สำหรับคลิปนี้แค่ถ่ายมาแบ่งปันกันครับผมว่า Z400 เราสามารถขี่น้ำมันเต็มถังตอนเติมที่ผมเติมอ่ะผมเติมแบบ ถึงขีดเลยนะไอ้ถึงขอบถังนะขอบที่มันอยู่ ในช่องเติมน้ำมันอ่ะที่เป็นขอบเหล็กอ่ะ แล้วก็ผมก็กดทุกครั้งที่ผมเติมเต็มถังผมจะกดทิป A ให้เป็น00เพื่อวัดน้ำมันตลอดเลย ก็ให้รู้ว่า Z400 สามารถขี่ได้ถึง387กิโลนะแล้วมันยังกระพริบอยู่ตอนนี้คิดว่าน่าจะหมดน้ำมันแหละ น่าจะหมดเกลี้ยงหรืออะไรอย่างแต่มันยังไม่ดับ ก็พรุ่งนี้ค่อยว่ากันพรุ่งนี้ก็มาถึงบ้านแล้วล่ะก็โอเคขอบคุณมากก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมสวัสดีครับยังไงฝากติดตามช่องแมงแปะRiders ด้วยนะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับผมสวัสดีครับ387